มื้อนี้สิมารีวิวอาหารพี่น้อง เป็นกับข้าวอีสานบ้านเฮา เพราะว่าอยู่ทางนี้เพิ่นขายกับข้าวถูกถูก เพิ่นขายอยู่หน้าบ้าน แต่ว่าถ้าอยู่ในตัวเมืองน่าจะแพงอยู่พี่น้อง ถุงละ 50 60 70 80 บาท แต่ว่าอยู่นี่เพิ่นขายถุงละ 10 บาท 20 บาท 30 บาท นี่แพงสุดเลยพี่น้อง อันนี้ทั้งเบิดที่เห็นอยู่นี่ก็คือเป็นเงิน 120 บาทพี่น้อง กินได้สามคาบเลย อันนี้จะเป็นปิ้งหมูไม้ละ 10 บาท แล้วก็ข้าวเหนียว ปกตินี่ข้าวเหนียวจะบ่ได้ซื้อพี่น้อง แต่ว่ามื้อนี้ลืมแช่ข้าว ก็เลยต้องซื้อถุงละ 10 บาท อันนี้จะเป็นซุปหน่อไม้พี่น้อง 20 บาท อันนี้จะเป็นไอ้ส้มผักเสี้ยนพี่น้อง อันนี้ก็ 10 บาท อันนี้จะเป็นป่นเห็ด เห็ดฟาง หรือว่าเห็ดเฟียงบ้านเฮาพี่น้อง ถุงละ 20 บาท อันนี้จะเป็นแกงหน่อหวายใส่เห็ดเปาะ 20 บาท ใส่ชะอมนำพร้อมพี่น้อง อันนี้จะเป็นแกงไก่ใส่บักฟัก 20 บาท กะทั้งเบิด 120 บาท กินได้เช้า เที่ยง แลงพี่น้อง กับข้าวอยู่นี่ก็คือเขาบอกเลยว่าเพิ่นแบบเฮ็ดแซ่บอีหลีนะคะ รสชาติแบบดีเลยล่ะพี่น้อง แล้วก็ราคาถูกนำพร้อม ถ้าเฮาไปซื้อในตลาดนี่ก็บ่แม่นจะ 200 พู้นบ่นี่ อันนี้ก็คือทั้งเบิดนี่ก็คือ 100 บาท แซ่บนำพร้อม ถูกนำพร้อม